สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านค่ะ ห่างหายกันดนเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมาแบ่งปันสูตรน้ำคือเก่าค่ะ ก็คือเป็นเมนูละมุดนมสดค่ะ ส่วนผสมก็สิมีนมสดรสจืด 30 ml เด้อค่ะ ส่วนผสมถัดไปก็คือนมข้นจืดค่ะ ปริมาณตวง 30 ml ค่ะ นมข้นหวานค่ะพี่น้อง 45 ml ค่ะ ส่วนผสมถัดไปเด้อค่ะ ก็คือน้ำเชื่อมค่ะ ปริมาณตวงอยู่ที่ 2 ออนซ์ค่ะ ถ้ามักหวานก็ทยอยเพิ่มน้ำเชื่อมได้เด้อค่ะ ทีละครึ่งออนซ์จ้ะ ปรับจนกว่าจะได้รสชาติตามที่ต้องการเด้อค่ะ ส่วนผสมถัดไปก็คือน้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ 1 แก้ว ตักใส่พูนแก้วเลยจ้ะ แล้วก็ตามเพิ่มอีกเล็กน้อยจ้ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ละมุดสุกค่ะ 2-3 ลูกเด้อค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ 2 ออนซ์
นมสดรสจืดค่ะ นมข้นจืดค่ะ นมข้นหวานค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็ง 1 แก้วนะคะ ตักใส่พูนแก้วเลยนะคะ ตามเพิ่มอีกเล็กน้อยค่ะ มาทำการปั่นกันเลยค่ะ ปั่นจนส่วนผสมเข้ากันดีจนแหลกละเอียดนะคะ ปั่นเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เทใส่แก้วจัดตกแต่งเสิร์ฟได้เลยค่ะ